กำลังฟังสถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะในระบบ AM 1107 กิโลเฮิรตซ์เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมไปยังสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุมก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์และสถานีวิทยุมก.สงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้ง 4 ภูมิภาค
ทันเกษตร ทันเหตุการณ์ กับข่าวสารการเกษตรและข่าวอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่เป็นประโยชน์ ติดตามได้ในรายการเที่ยงวันทันเกษตร ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 12:05 น.ถึง 12:55 น.ดำเนินรายการโดยกมลวรรณ สิงห์ชาติ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยงวันทันเกษตรเที่ยงวันทันเกษตรวันนี้พบกับกมลวรรณ สิงห์ชาติรับหน้าที่ดำเนินรายการทักทายคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ติดตามกันอยู่ทุกช่องทางค่ะ พร้อมด้วยทีมงานวันนี้คุณธนเดชประดิษฐ์และคุณธนพรกระทาจันทร์เป็นผู้ควบคุมเสียงนะคะสาระของเที่ยงวันทันเกษตรนะคะแน่นอนเลยเราก็ต้องมาพร้อมกับข่าวสารด้านการเกษตรกันนะคะก่อนที่จะไปข่าวสารด้านการเกษตรค่ะซึ่งมติคณะรัฐมนตรีใช่ไหมคะก็มีมติออกมาว่าจะเยียวยานะคะผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 นะคะซึ่งก็มีมติออกมาแล้วว่าจะเริ่มโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะคะของผู้ที่ได้รับการเยียวยานะคะจาก การล็อกดาวน์ในครั้งนี้นะคะก็จะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์เพราะฉะนั้นนะคะการที่ผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะสมัครประกันตนมาตรา 40 ไม่กระทบสิทธิบัตรทองและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะก็ได้รับรายละเอียดนะคะจากทางด้านนายทศพลกฤษวงศ์วิมานเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมได้ชี้แจงถึงกรณีที่ผู้ถือบัตรทองบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนหรือสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆนะคะเมื่อสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 แล้วยืนยันนะคะว่าไม่มีผลกระทบและใช้สิทธิการรักษาพยาบาลร่วมกับบัตรทองและสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆที่เคยได้รับได้เหมือนเดิมแต่สิ่งที่ได้เพิ่มเติมก็คือมีสิทธิได้รับเงินทดแทนจากการขาดรายได้เมื่อเจ็บป่วยหรือกรณีเสียชีวิตทายาทได้รับค่าทำศพ 50,000 บาทซึ่งกระทรวงแรงงานให้ความสำคัญแก่แรงงานภาคอิสระหรือผู้ประกอบอาชีพอิสระให้เข้าถึงหลักประกันสังคมอย่างทั่วถึงเพื่อแบ่งเบาภาระและเป็นหลักประกันในชีวิต โดยเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบอาชีพอิสระที่มีสัญชาติไทยหรือเป็นผู้ถือบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยที่มีเลขประจำตัวหลักแรกเป็น0หรือ6หรือ7มีอายุตั้งแต่15ปีบริบูรณ์แต่ไม่เกิน65ปีบริบูรณ์ รวมถึงเป็นผู้พิการทางร่างกายที่รับรู้สิทธิสามารถสมัครขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ได้ โดยจะแบ่งสิทธิการคุ้มครองออกเป็น 3 ทางเลือกนะคะ ได้แก่ทางเลือกที่ 1 ก็คือท่านจ่าย 70 จะได้รับสิทธิประโยชน์คุ้มครอง 3 กรณี มีทดแทนการขาดรายได้เมื่อเจ็บป่วย ทุพพลภาพ และค่าทำศพ ทางเลือกที่ 2 นะคะ จ่ายเดือนละ 100 บาท ได้รับสิทธิประโยชน์คุ้มครอง 4 กรณี มีทดแทนการขาดรายได้เมื่อเจ็บป่วย ทุพพลภาพ ค่าทำศพ และเพิ่มบำเหน็จชราภาพอีก 1 กรณี ส่วนทางเลือกที่ 3 ก็คือจ่าย 300 บาทต่อเดือนนะคะ ได้รับสิทธิประโยชน์พื้นฐานคุ้มครอง 5 กรณี มีทดแทนการขาดรายได้เมื่อเจ็บป่วย ทุพพลภาพ ค่าทำศพ บำเหน็จชราภาพ และสงเคราะห์บุตร ซึ่งเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนะคะ ท่านบอกว่าสำหรับผู้ที่สนใจสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ก็ใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียว สามารถสมัครผ่านเว็บไซต์ www.sho.go.th หรือสมัครผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะคะ 7-Eleven เคาน์เตอร์ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกส.ที่เคาน์เตอร์บิ๊กซีเมื่อสมัครแล้วสามารถจ่ายเงินสมทบได้ทันที หรือสมัครผ่านผู้แทนเครือข่ายประกันสังคม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1506 ให้บริการไม่เว้นวันหยุดราชการตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนใครที่ยังไม่ได้สมัครในมาตรา 40 นะคะ ที่จะ อยู่ในพื้นที่ 13 จังหวัดที่จะได้รับเงินเยียวยานะคะ ก็คือสมัครภายในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้นะคะ แล้วก็จะ โอนเงินนะคะ เข้าบัญชีพร้อมเพย์ในวันที่ 6 สิงหาคมนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นรายละเอียดนะคะ ที่ใครยังชั่งใจอยู่ก็สามารถที่จะสมัครผู้ประกันตนมาตรา 40 ได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือท่านก็จะได้มี ข้อมูลนะคะ ใน การอัปเดตในของสำนักงานประกันสังคมด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะคะ แล้วก็จ่ายตามที่สะดวกนั่นแหละนะคะ 70 บาท 100 บาท 300 บาท แล้วแต่ท่านจะเลือกเอาในเรื่องของสิทธิการคุ้มครองก็อาจจะมีเพิ่มแตกต่างกันไปนะคะ แต่ก็ไม่กระทบกับสิทธิ์บัตรทองหรือว่าบัตรต่างๆที่ท่านถืออยู่นะคะ มาทางด้านการเกษตรกันต่อเนื่องกันเลยค่ะ ทางด้านนายเฉลิมชัยค่ะ สั่งฟรุตบอร์ด ลุยผลไม้ใต้ ลำไยเหนือ 1.5 ล้านตันฝ่าวิกฤตโควิด-19 ทางด้านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ และประธานคณะกรรมการพัฒนาและบริหารจัดการผลไม้นะคะ ซึ่งก็ได้เปิดเผยว่าได้มีการสั่งการให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงพาณิชย์ และคณะกรรมการเพื่อแก้ไขปัญหา อันเนื่องมาจากผลผลิตการเกษตรระดับจังหวัด ซึ่งเป็นกลไกแกนหลักของฟรุตบอร์ดเร่งทำงานเชิงรุก ดูแลผลไม้ภาคใต้และลำไยภาคเหนือ ภายใต้แผนปฏิบัติการปี 2564 ของฟรุตบอร์ด โดยเฉพาะในช่วงพีคของฤดูการผลิตปีนี้ โดยได้เน้นการขับเคลื่อนแผนการตลาดออนไลน์และออฟไลน์ทั้งตลาดในประเทศและก็ต่างประเทศ ทั้งนี้นะคะให้ใช้แนวทางการบริหารจัดการผลไม้ภาคตะวันออกที่เพิ่งผ่านมาเป็นตัวอย่าง ซึ่งประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ ทั้งในเรื่องของราคาและตลาดจากการทำงานเชิงรุกและเพิ่มกลยุทธ์การตลาดใหม่ๆ เช่นระบบสั่งซื้อล่วงหน้าหรือว่าระบบ Pre-order บนแพลตฟอร์มออนไลน์ในการส่งออกทุเรียนไปตลาดจีน ซึ่งก็เป็นตลาดที่มีการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจจากผลกระทบโควิด -19 เร็วที่สุดแห่งหนึ่งของโลก นอกจากนี้ค่ะยังได้เน้นย้ำในเรื่องของคุณภาพและมาตรฐานของผลไม้นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ส่วนทางด้านนายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เปิดเผยเพิ่มเติมว่าดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มอบหมายให้ตนเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการพัฒนาและบริหารจัดการผลไม้ครั้งที่ 4/2564 ผ่านระบบซูมล่าสุดนะคะซึ่งก็ร่วมกับ นายนราพัฒน์แก้วทองผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดร.ทองเปลวกองจันทร์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตัวแทนเกษตรกรภาครัฐและภาคเอกชนซึ่งก็มีการพิจารณาประเด็นที่สำคัญนะคะอย่างเช่นการเพิ่มครัวเรือนเป้าหมายโครงการเยียวยาเกษตรกรชาวสวนลำไยปี 2563 ผลการบริหารจัดการผลไม้ประจำฤดูการผลิตที่ 1/2564 ในพื้นที่ภาคเหนือนะคะก็คือลิ้นจี่และภาคตะวันออกก็จะมีทุเรียนมังคุดเงาะลองกองการประเมินสถานการณ์การผลิตไม้ผลปี 2564 ภาคเหนือและภาคใต้ และได้เห็นชอบแผนบริหารจัดการผลไม้ภาคเหนือปี 2564 แผนบริหารจัดการผลไม้ภาคใต้ปี 2564 และการช่วยเหลือเกษตรกรแก้ไขปัญหามะม่วงของจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดชัยภูมิทั้งนี้นะคะยังได้พิจารณาแต่งตั้งคณะอนุกรรมการดูแลตามห่วงโซ่อุปทานตามพื้นที่การผลิตและคณะทำงานด้านระบบข้อมูลโลจิสติกและคณะศึกษาเสถียรภาพกลุ่มสินค้าเช่นนะคะลำไย ซึ่งสำหรับโครงการเยียวยาชาวสวนลำไยฤดูการผลิตปี 2563 ก็ได้ให้ธกส.นะคะโอนเงินให้เกษตรกรที่ได้รับอนุมัติเพิ่มเติมจำนวน 154 ราย ซึ่งขณะนี้มีเกษตรกรจำนวน 201,986 ราย ได้รับเงินเยียวยากว่า 2,858 ล้านกับอีก 355,450 บาทแล้วนะคะส่วนผลการบริหารจัดการผลไม้ฤดูการผลิตที่ 1/2564 ก็คือช่วงเดือนมีนาถึงมิถุนายนภาคเหนือผลผลิตลิ้นจี่นะคะมีปริมาณผลผลิตทั้งหมดอยู่ที่ 27,952 ตัน ในภาพรวมส่วนใหญ่มีการบริโภคในประเทศ 23,620 ตันหรือร้อยละ 84.51 แปรรูป 2,131 ตันนะคะแล้วก็ส่งออกอีก 2,201 ตันหรือร้อยละ 7.87 ในส่วนของภาคตะวันออกนะคะมีปริมาณรวมทั้งสิ้น 900,126 ตันประกอบด้วยทุเรียน 275,542 ตัน มังคุด 106,796 ตัน เงาะ 197,708 ตัน และลองกอง 20,080 ตัน มีการเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วรวมทั้งหมด 830,870 ตัน คิดเป็นร้อยละ 92.31 ซึ่งขณะนี้ยังไม่สิ้นสุดฤดูกาล โดยมีการเน้นการป้องปรามทุเรียนอ่อน โดยจังหวัดได้กำหนดมาตรการระยะสั้น เพื่อที่จะควบคุม และป้องกันทุเรียนอ่อนไม่ให้ออกนอกแหล่งผลิต ด้วยการจัดตั้งชุดเฉพาะกิจนะคะ เพื่อช่วยสกัดกั้นทุเรียนอ่อน โดยใช้บทลงโทษทางกฎหมาย นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการพัฒนาคุณภาพผลผลิตตามความเหมาะสมของพื้นที่ การเชื่อมโยงตลาด ภายใต้โครงการส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตรตามอัตลักษณ์และภูมิปัญญาท้องถิ่น การถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีโดย AIC และหน่วยงานส่งเสริมต่างๆ การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตผลไม้และผลไม้อัตลักษณ์ ตลอดจนการจัดทำแปลงเรียนรู้การส่งเสริมการผลิตตามระบบมาตรฐาน GAP และ GI การพัฒนาและสร้างความเข้มแข็งขององค์กรตามระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ สหกรณ์และศูนย์คัดแยกผลไม้ชุมชน การตรวจสอบย้อนกลับโดยใช้ QR Code เป็นต้น นอกจากนี้ค่ะที่ประชุมได้ร่วมหารือแผนบริหารจัดการผลไม้ภาคเหนือ ปี 2564 ถึง 2565 มีการประเมินผลผลิตที่ 683,435 ตันนะคะ ใช้บริโภคสดภายในประเทศ 101,543 ตัน แปรรูป 438,420 ตัน ส่งออก 143,472 ตัน ขณะนี้นะคะ ราคาลำไยสดช่อเกรด AA เท่ากับ 32 บาทต่อกิโลกรัม เกรด AA บวก A เท่ากับ 31 บาทต่อกิโลกรัม โดยกระจายผลผลิตผ่านลงภายในประเทศ วิสาหกิจชุมชนสหกรณ์การเกษตร ห้างโมเดิร์นเทรด ระบบของไปรษณีย์ไทย การตลาดออนไลน์ และตลาดค้าผลไม้ภายในจังหวัด การจัดจำหน่ายตรงผู้บริโภค การบริโภคในครัวเรือนเป็นต้น ซึ่งที่ประชุมได้มีมติ ให้เร่งรัดดำเนินการด้านแผนบริหารจัดการผลไม้ภาคใต้ ปี 2564 รวมปริมาณทั้งสิ้นนะคะ 824,728 ตัน โดยเป็นทุเรียน 554,459 ตัน มังคุด 165,838 ตัน เงาะ 62,510 ตัน ลองกอง 41,921 ตัน ซึ่งจะมีแนวทางการกำกับติดตามเฝ้าระวังช่วงปริมาณผลผลิตออกมาก ปี 2564 และแจ้งคณะกรรมการเพื่อแก้ไขปัญหาอันเนื่องมาจากผลผลิตการเกษตรระดับจังหวัด บริหารจัดการเชิงรุกผลไม้ในพื้นที่ พร้อมกำกับดูแลในพื้นที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และเฝ้าระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะปัญหาการขาดแคลนแรงงาน และราคาผลผลิตตกต่ำในช่วงผลผลิตออกปริมาณมาก ตามนโยบายของรัฐมนตรีเกษตร จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ทำให้เกษตรกรชาวสวนได้รับผลกระทบ ที่ประชุมค่ะจึงมีมติเห็นชอบให้ดำเนินการจ่ายเงินชดเชยกับชาวสวนมะม่วงที่ได้รับผลกระทบ เช่นเดียวกับชาวนาและชาวสวนลำไยโดยเสนอขอชดเชยไร่ละ 2,000 บาท คนละไม่เกิน 25 ไร่ ครัวเรือนละไม่เกิน 50,000 บาท และการพิจารณาช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบปัญหาราคาผลผลิตมะม่วงน้ำดอกไม้ตกต่ำในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ ที่ได้รับความเดือดร้อนจำนวน 8,920 ครัวเรือน พื้นที่ 15,057 ไร่ ผลผลิต 11,292 ตัน โดยประสงค์ขอรับการสนับสนุนงบประมาณ เพื่อชดเชยราคาผลผลิตมะม่วงจำนวน 535,930,250 บาท ซึ่งเป็นการขับเคลื่อนตาม 5 ยุทธศาสตร์เฉลิมชัย โมเดลเกษตรผลิต พาณิชย์ตลาด ภายใต้ยุทธศาสตร์ตลาดนำการผลิต บูรณาการทุกภาคส่วนนะคะ แล้วก็เน้นใช้เทคโนโลยีในการผลิต เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของเกษตรกรต่อไปอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ มาในเรื่องของโกโก้กันบ้างนะคะ หนุนเกษตรกรปลูกโกโก้พืชเศรษฐกิจทางเลือกใหม่ สร้างกำไรดี และเลือกสายพันธุ์พื้นที่ปลูกให้เหมาะสมทางด้านนายนิกรแสงเกตผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 7 ชัยนาท สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเปิดเผยว่าโกโก้นับเป็นสินค้าเศรษฐกิจที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีแผนส่งเสริมพัฒนาการผลิตและการตลาดให้เป็นสินค้าสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร เนื่องจากเป็นสินค้าที่มีความต้องการของตลาดโลกสูง ส่งออกยุโรป ญี่ปุ่น และสิงคโปร์ อีกทั้งนะคะเป็นพืชทางเลือกชนิดหนึ่งที่สามารถปลูกเป็นพืชทดแทนและเป็นพืชแซมในสวนผสม แล้วก็เป็นพืชที่ดูแลง่าย เจริญเติบโตเร็ว ทนแล้ง และให้ผลผลิตสูง จากการลงพื้นที่ของสสท7 เพื่อติดตามสถานการณ์การผลิตและตลาดโกโก้ ในพื้นที่ 5 จังหวัดภาคกลาง ซึ่งก็พบว่ามีพื้นที่ปลูกรวม 495 ไร่ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรจำนวน 100 ราย เกษตรกรนิยมปลูกพันธุ์ IM1 เนื่องจากเป็นพันธุ์ที่เจริญเติบโตเร็ว ให้ผลผลิตสูง มีกลิ่นหอมเมื่อแปรรูป และเป็นที่ต้องการของตลาด ต้นทุนการผลิตโกโก้เฉลี่ยอยู่ที่ 6,630 บาทต่อไร่ต่อปี เกษตรกรจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทุก 15 วัน และเก็บเกี่ยวได้ตลอดทั้งปี ผลผลิตจะออกมากที่สุดนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน ผลผลิตเฉลี่ย 2,400 กิโลกรัมถึง 3,000 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี ราคาที่เกษตรกรขายได้นะวันที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมาอยู่ที่ 8-10 บาทต่อกิโลกรัม เกษตรกรได้ผลตอบแทน 22,400 บาทต่อไร่ต่อปี คิดเป็นผลตอบแทนเฉลี่ยสุทธินะคะ หรือว่ากำไร 15,770 บาทต่อไร่ต่อปี สำหรับสถานการณ์ตลาดโกโก้ของทั้ง 5 จังหวัดก็พบว่าเกษตรกรส่วนใหญ่จะจำหน่ายผลผลิตให้กับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด ซึ่งได้ทำ Contract Farming กับเกษตรกรจำนวน 47 ราย มีสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเป็นหน่วยงานกำกับดูแล เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2560 มีการต่อสัญญารอบละ 10 ปีนะคะ ซึ่งทางบริษัทได้ทำสัญญารับซื้อผลผลิตกับเกษตรกรในราคาประกันผลผลิต 8 บาทต่อกิโลกรัม นอกจากนี้ค่ะ ทางบริษัทได้สนับสนุนด้านองค์ความรู้ เทคโนโลยีการผลิต เพื่อให้เกษตรกรสามารถทำการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ และได้ผลผลิตที่มีคุณภาพรวมถึงนะคะมีการส่งเสริมมีการส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจฟาร์มเพื่อดูแลคุณภาพ และมาตรฐานของผลผลิตให้ได้ราคาดี จึงเป็นแรงจูงใจให้เกษตรกรค่ะหันมาปลูก และขยายพื้นที่ปลูกโกโก้เพิ่มมากขึ้น เนื่องจากได้ราคาตามมาตรฐานและมีแหล่งรับซื้อที่แน่นอน ผู้อำนวยการสสท.7 นะคะก็กล่าวเพิ่มเติมว่าการปลูกโกโก้เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ ตรงกับความต้องการของตลาดนั้น เกษตรกรควรคำนึงถึงความเหมาะสมของพื้นที่ การเลือกสายพันธุ์ให้เหมาะสม และวิธีการดูแลรักษาโกโก้ให้ได้คุณภาพดี ทั้งนี้ค่ะ สสท.7 นะคะมีกำหนดจะลงพื้นที่สำรวจข้อมูลอีก 2 จังหวัด ซึ่งได้แก่กรุงเทพมหานครและปทุมธานีช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ อย่างไรก็ตามในระยะนี้ก็ยังพบการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งก็ทำให้มีแนวโน้มต้องชะลอการลงพื้นที่ทั้ง 2 จังหวัดออกไปก่อน หากสถานการณ์ดังกล่าวคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทางสสท.7 ก็จะได้ลงพื้นที่สำรวจข้อมูลอีกครั้งสำหรับท่านใดสนใจข้อมูลการผลิตของโกโก้นะคะ ทั้ง 5 จังหวัดภาคกลาง สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สสท.7 ค่ะ โทรศัพท์นะคะ 056405005 056405005 นะคะ ติดต่อสอบถามไปได้ค่ะ ในวันและเวลาราชการค่ะ มาปิดท้ายข่าวสารด้านการเกษตรกับเที่ยงวันทันเกษตรกันนะคะ เกี่ยวกับปลัดเกษตรค่ะ เปิดอบรมหลักสูตรนักบริหารการพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ระดับกลางรุ่นที่ 98 ทางด้านดร.ทองเปลวกองจันทร์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ก็เปิดเผยภายหลังเป็นประธานเปิดการฝึกอบรม หลักสูตรนักบริหารการพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ระดับกลางรุ่นที่ 98 ผ่านโปรแกรม Zoom Cloud Meeting ณ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านก็บอกว่านักบริหารการพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ระดับกลางนับว่าเป็นบุคลากรที่สำคัญยิ่งนะคะในการบริหารและดำเนินงานในองค์กรให้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ โดยจะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาแนวคิดและวิสัยทัศน์ที่จะสามารถเป็นผู้นำการบริหารการเปลี่ยนแปลงและการบริหารงานได้อย่างมืออาชีพ เพิ่มพูนทักษะในการสร้างแรงจูงใจและพัฒนาประสิทธิภาพของทีมงานและองค์กรได้ เข้าใจกระบวนการสร้างเครือข่ายและระบบพันธมิตรเพื่อเพิ่มพลังการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สามารถถ่ายทอดนโยบายจากระดับสูงไปสู่ระดับปฏิบัติในหน่วยงานที่ตนรับผิดชอบตามหลักนโยบายเชื่อมโยงการบริหารแปลงสารให้ชัดเจนจัดสรรให้ถูกต้องกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะมีนโยบายด้านการพัฒนาบุคลากรของกระทรวงที่ชัดเจนในการที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้มีการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรทุกระดับอย่างมีระบบทั่วถึงและต่อเนื่องเพื่อให้เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถและทักษะในการปฏิบัติงานรวมทั้งความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีและวิทยาการสมัยใหม่ที่มีความสำคัญต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ แต่จากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาก็ทำให้การปฏิบัติราชการของเจ้าหน้าที่ต้องปรับรูปแบบเพื่อที่จะสามารถบริการประชาชนได้อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการฝึกอบรมนะคะจึงต้องปรับมาใช้รูปแบบออนไลน์ทั้งหมดนะคะซึ่งก็จะถูกใช้เป็นมาตรฐานต่อไป แล้วก็การฝึกอบรมในครั้งนี้นะคะก็เน้นให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมได้เพิ่มพูนความรู้ประสบการณ์ในการบริหารจัดการมุ่งเน้นประเด็นการนำไปสู่การปฏิบัติอันจะเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานเป็นอย่างมากจึงขอให้ทุกท่านให้ความสนใจนะคะเอาใจใส่รับฟังการถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์จากวิทยากรที่มาบรรยายซึ่งการอบรมการฝึกอบรมด้วยการเรียนรู้แบบรูปแบบออนไลน์ทั้งหมดนะคะจากอาคารปฏิบัติการวิศวกรรมอุตสาหการ ชั้น 10 มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะซึ่งก็เริ่มมาแล้วตั้งแต่วันที่ 13 กรกฎาคมไปจนถึง 24 สิงหาคม 2564 มีผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน 130 คนเป็นข้าราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผู้ดำรงตำแหน่งประเภททั่วไประดับอาวุโสหรือดำรงตำแหน่งประเภทวิชาการระดับชำนาญการมาแล้วไม่น้อยกว่า 3 ปีหรือข้าราชการผู้มีผลสัมฤทธิ์สูงมาแล้วไม่น้อยกว่า 2 ปีหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจที่ดำรงตำแหน่งระดับ 6 ถึง 7 หรือเทียบเท่าอายุไม่เกิน 58 ปีบริบูรณ์ค่ะซึ่งนี่ก็คือนะคะ เป้าหมายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะที่จะให้นักบริหารนะคะได้มีความรู้มีประสบการณ์ที่จะถ่ายทอดนะคะไปสู่พี่น้องเกษตรกรได้อย่างชัดเจนและก็ครอบคลุมและก็ทั่วถึงนั่นเองค่ะ ซึ่งนี่ก็คือเนื้อหาสาระของเที่ยงวันทันเกษตรในวันนี้นะคะและเวลาของเที่ยงวันทันเกษตรหมดลงแล้วค่ะเราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งในวันจันทร์สำหรับวันนี้กมลวรรณ สิงห์ชาติพร้อมด้วยทีมงานขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ทันเกษตร ทันเหตุการณ์ กับข่าวสารการเกษตรและข่าวอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่เป็นประโยชน์ ติดตามได้ในรายการเที่ยงวันทันเกษตร ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 12:05 น.ถึง 12:55 น.ดำเนินรายการโดยกมลวรรณ สิงห์ชาติ